งานบูรณะตะเกียงโบราณนะครับ ก็ สำหรับตัวนี้ก็เป็นตะเกียงที่ใช้ในกิจการรถไฟไทยมาแต่โบราณนะครับ เป็นสัญญเป็นสัญญาณที่สถานีจะมีไว้ในการให้รถเข้าหรือว่าแจ้งเหตุต่างๆนะครับ ก็อันนี้จะอยู่ข้างในนะครับสวมลงไป อันนี้อยู่ในระหว่างการซ่อมแซมเขาจะมีด้านสีแดง แล้วก็จะมี ด้านสีเขียว ซึ่งตอนนี้สีเขียวเขาหายไป แล้วก็ตรงนี้เป็นที่เติมน้ำมันก๊าซนะครับ เขาจะมี ก็เสร็จแล้วก็จะปิด เพื่อ ปิดด้านนี้ลงมาเพื่อป้องกันลม นะครับ แล้วก็ครอบครอบนี้ลงไป นี่ก็จะเป็นที่ระบายอากาศเขม่าวควันออกไป คราวนี้เราพยายามติดตามหาว่าตะเกียงแบบนี้ซึ่ง ในกิจการรถไฟไทยเนี่ยมันมีทั้งของในไทยและของต่างประเทศ ครับ ถ้าเป็นของต่างประเทศนี่มาจากที่ไหนบ้าง คราวนี้เราก็พอได้เค้าลางของเขาแล้วล่ะ มันมีหมุดหมายบางอย่างที่ทำให้เราได้รู้ ว่าตะเกียงนี้มาจากที่ไหน คือดูลักษณะของ สัญลักษณ์ต่างๆนะครับ ไม่ก็ไม่เจอว่าเขามี แบรนด์หรือว่าปีพศอะไร จนกระทั่งเราเจอสิ่งนี้ครับ ครับ มันมีแบรนด์อยู่ตรงนี้ นะครับ และก็มีแบรนด์อยู่ที่ตรงไขไส้ นะครับ เขียนว่าแชร์วูด บริษัทแชร์วูดนะครับ ก็ไปค้นดูเพราะว่าแชร์วูดเป็นบริษัทที่ผลิตตะเกียงโบราณของอังกฤษ มาโหนานมากทีเดียว และใช้ในกิจการรถไฟของทั้งที่อังกฤษแล้วก็ส่งออกต่างประเทศด้วย ซึ่งเชื่อว่าประเทศไทยก็ได้มีการนำนำมาเข้าของตะเกียงชุดนี้เช่นเดียวกันนะครับ ก็พอไม่รู้ว่า ตัวเนี้ย มีอายุนานพอสมควรแล้วก็เป็นสินค้าที่มาจากต่างประเทศ เดี๋ยวเราจะลองบูรณะเขานะครับ ถ้าเป็นไปได้เราก็จะหา กระจกสีเขียวนะครับ ส่วนด้านนี้มันเป็นช่องสำหรับการเติมน้ำมันก๊าซ เพราะมันหมุนเมื่อหมุนมานะครับ จะลองบูรณะให้เขากลับคืนมาสภาพเดิมแล้วเราก็จะเก็บเขาไว้ ครับ ก็จะเป็นอีกอีกชิ้นหนึ่งที่เป็นคอลเลกชันของเราที่เรารู้สึกว่า เออมันดูมีค่าแล้วมันก็ดูมีเรื่องราวที่น่าสนใจ โดยเฉพาะคนที่สนใจเรื่องของกิจการรถไฟหรืออะไรเนี่ย มันอาจจะเป็นสิ่งที่ตามหาก็ได้